เรื่องราวเล่าขาน ที่เคยถูกเผยแพร่ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 มกราคม 2519 เป็นเรื่องเล่า จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง โดยเหตุการณ์ที่จะเล่าเกิดขึ้น เมื่อช่วงซัมเมอร์ เพื่อนๆชมรมด้านพัฒนาชนบท ของมหาวิทยาลัยชื่อดัง ของภาคใต้ ซึ่งมี 5 วิทยาเขต โดยได้ไปจัดสัมมนาประจำปีกันอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งณจังหวัดสงขลา อุทยานแห่งนี้ มีน้ำตก อยู่ข้างในโดยคืนแรกที่ไป เกิดเหตุประหลาดขึ้น เมื่อเด็กกลุ่มหนึ่งประมาณ 6-7 คน ต้องนอนเฝ้าอาคารประชุม ซึ่งเป็นอาคารประชุมยกพื้นสูง ก่ออิฐปูนสีน้ำตาล เปลือกไม้ทั้งสี่ด้าน เปิดโล่ง ไม่มีผนัง ขณะที่ทุกคนเข้าไปนอนได้ไม่นาน ระหว่างนั้นหนุ่มนักศึกษาชื่อซี ก็ร้องตะโกนออกมาเสียงดัง พาทุกคนแตกตื่น รีบลุกขึ้นมาจากที่นอน เสียงร้องของซี มันฟังดูน่ากลัวมากๆ พี่ที่นอนใกล้สวิตช์ไฟ รีบวิ่งไปเปิดไฟ ทุกคนรีบปลุกซี ที่ร้องหวีดโหยหวน และไม่รู้สึกตัว พอซีลืมตาขึ้นมาเห็นเพื่อนๆเขาก็ร้องลั่นบอกว่า ไม่ไปไม่ไป นักศึกษาทุกคน ต้องช่วยกันเรียกชื่อซีอยู่นานพอสมควร กว่าที่ซี จะกลับมาได้สติ ซีเล่าให้ฟังว่า เห็นผู้ชายคนหนึ่ง หน้าตาคล้ายผอ.อุทยาน มาชวนไปเดินป่า มันก็ตอบตกลง พอเดินไปด้วยกันสักระยะหนึ่ง ซีก็เห็นเงาดำๆหลายเงา มาล้อมตัวเขา พยายามลากให้ซีไปด้วยต่างคน ต่างดึงตัวซี จะให้ไปด้วย พอซีลืมตา ก็เห็นเงาพวกนั้น มายืนมองอยู่ เลยร้องตะโกนบอกไปว่า ไม่ไปไม่ไปเมื่อเพื่อนๆฟังจบ ก็รีบขยับที่นอนมาใกล้ชิดกันตรงกลางอย่างรวดเร็วแล้วนอนกันทั้งเปิดไฟ ทุกคนเริ่มกลัว บรรยากาศหลอนมาก พอทุกคนเริ่มเคลิ้มหลับ รุ่นพี่คนหนึ่งที่นอนอยู่ก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังมากทุกคนตกใจลุกขึ้นมา และเข้าไปดูอาการของรุ่นพี่คนนั้น พี่อีกคนหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนสนิทกับรุ่นพี่คนนั้น พยายามปลุกเรียก พอเริ่มรู้สึกตัว รุ่นพี่ก็เล่าให้ฟังว่า เด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารัก นุ่งกระโปรงสีขาว ใส่เสื้อยืด มาชวนไปเล่นน้ำ ซึ่งมันต้องเดินขึ้นเนินไป พี่เขาสงสารเลยพาไป เดินไปเรื่อยๆ ก็ไม่ถึงสักที รุ่นพี่ก็เลยนั่ง และบอกเด็กคนนั้นว่าเหนื่อย แต่เด็กคนนั้น ไม่ยอม จะให้ไปต่อ พี่เขาบอก ขอพักก่อน จู่ๆเด็กคนนั้นก็กรีด หน้าตาเปลี่ยนไปเป็นเน่าเฟะ ยิ่งกรีด ลูกตายิ่งพองออกมานอกเบ้าพี่เขาก็กลัวร้องให้คนช่วย จนทุกคนเข้ามาปลุก พวกนักศึกษา ก็กลัวกันใหญ่ เลยไปไหว้เจ้าที่กันอีกแล้วกลับมานอนด้วยความเพลีย ผสมความกลัว ทั้งหมด จึงหลับไม่รู้เรื่องกันยันเช้า เรื่องมันไม่จบแค่นั้นเมื่อเที่ยงวันต่อมา รุ่นน้องคนหนึ่งเล่าว่า รุ่นพี่ ต้องไปสังเกต เอาการสอน ตามกำหนดการของคณะ คนที่เหลือ จึงสัมมนากันตามปกติจนประมาณบ่ายสาม ทั้งหมด ตัดสินใจพักการสัมมนาก่อน ให้สมาชิก ได้ไปพักผ่อนกันให้เต็มที่ คนอื่นๆ ไปเล่นน้ำตกกันหมด เหลือแต่เขากับพี่ๆปีสี่ รับหน้าที่ ดูแลอาหารการกินเขาช่วยกันได้สักพัก ก็ขอตัวมานอน เขาหลับลึกไม่รู้เรื่อง จนมาสลึมสลือตื่นเพราะเห็นรุ่นพี่คนหนึ่ง เดินมานั่งเล่นกีตาร์อยู่ใกล้ๆเขาหันหน้าไปอีกทาง เพราะรำคาญเสียงดัง พอหันมาอีกทาง พี่คนนั้นก็มานอนข้างๆก็เลยยิ้มให้ พี่เขาก็ยิ้มตอบ เขาไม่ได้คิดอะไร เลยหลับต่อ พอปิดเปลือกตา ถึงได้นึกว่า รุ่นพี่คนนั้นไปสังเกตการสอนแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ เขาลุกขึ้นมานั่ง ด้วยอาการรนราน ตอนนั้นซีที่ผ่านมาเห็น ก็รีบถามว่า เป็นอะไร ฝันเห็นเจ้านี่หรือไง เขาไม่ตอบ แต่พอหันข้างๆ พี่คนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว พอหันไปถามซีก็บอกว่า พี่เขาไปตั้งแต่เที่ยงแล้วไม่ใช่หรอ รุ่นน้องคนนั้นกลัวมาก ตอนนั้นใจไม่ดีจนซีลากเราเข้าไปนั่งกับพี่ๆในครัว เลยตกลงกันว่า จะไม่เล่าให้คนอื่นฟัง จนกว่าจะกลับถึงมหาวิทยาลัย พอกลับมาถึงมหาวิทยาลัย เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดให้ทุกคนฟังตั้งแต่คืนแรก ทุกคนขนลุก คนที่ขวัญอ่อนหน่อยก็กอดแขนคนข้างๆ จริงๆก่อนกลับ ซีไปถามเจ้าหน้าที่อุทยาน พร้อมเล่าเรื่องทั้งหมด เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่า แต่เดิมที่นี่เป็นป่ารกชัฏ หมายถึงป่ารกทึบ มักมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ อาจมีวิญญาณ ทั้งที่อยู่ดั้งเดิม และที่มาใหม่ เพราะติดน้ำ ซึ่งถือเป็นทางสัญจรของพวกเขาอีกทางหนึ่งนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าเป็นประสบการณ์ของนักศึกษาที่ได้นำมาเล่าให้เราได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ